เขาเนาะเฮ้ยบ่ขีดโคก
สวัสดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้เฮาสิเตรียมเครื่องของของกินอิหยัง เตรียมหมูไว้มื้ออื่นเฮาเอาลงป่าเนาะ แต่ก็อื้อน้ำข่อยแหน่ติ
ตอนนี้เสียงอื้อน้ำตอนจะหัวคนข่อยอยู่รถจะคือบ่ว่าหยัง หือ
ฮะ
ใช่อยู่อักอัก คือเห็นแน่สภาพตอนนั้น
เรากำลังคั่วขาหมูสามขา
เฮาสิหายก็มีไผซอยเฮาผู้สิพื้อท้องให้
เอาหน่อยก็แม่ไม่กล้องกันถือกันดีๆนะ
อืม
ไปน้ำกันได้
มาแม่อย่าบายกดบายด่าหาจับมีดจับผ้าด้วยเหลือคนอยู่ดอกมีด
อืม
ได้ดาอันนั้น
จะถือเป็นบ่สตองเนาะ
บ่ให้จับดากก็จับปวด
กูต้องจับอยู่ว่าเอากระตาเจ้าเว้ยมา
เอาหนังออกเด้อเอาหนังออกเอาหนังออกดื่มหนังออกก่อน
ดื่มดื่มน้ำออกก่อนบ่
ดื่มหนังออกก่อนเออ บัดเฮาแล้วก็เอาไปใส่ตู้แช่มื้อเช้าสามสามสี่โมงเฮาเอามาแหล่ทอด
เออเอาไปกินทำมาดื้อบ่ได้อ๋อโดดอ๋อจะมาดื้อบ่ได้
เออเออเออ เอามันจะสบายเออ
โอ้
จะสบายมันเข่งนี่ว่าเฮาน่ะมันสิยากเลย
เฮ็ดเฮ็ดคือมีดบ่เข้ามีดบ่เข้าบ่
เอานะเอาปองลงกันเลย
ข้าหนาบ่คือคารังเลยคารังเอาง่าย
ขาหน้าหรือขาหลัง
ข้าหนาบ่เนาะ
ขาหมูจ้ะ
ว้า ขาหมูโอ๊ย
จับข้างหน้าจับข้างหลัง
ตัวนี้คารัง
โอ้จะขา ขาหมูเนาะ
ข้าหนา คารังมันขีดลายมันตกอืม
เพิ่นบอกว่าขาหมู <laughs> ก็ไปนำเพิ่นบ่ได้นะ
ลุกขึ้น
เมื่อซะว่ามันลูกยากได้เลย
หมูสองตัวเนาะพี่น้องเฮาเฮาเฮ็ดหมูสองตัวเพื่อรับแขกมื้ออื่นเช้า
แบงาเมื่อ
แล้วก็ตอน
บอกไปเมื่อ
มาแต่ป่า
บ่หอนได้นะ บ่ให้ปลาแล้วเว้ยเอาเมื่อหอ
อ่อนหน้าบ่
อืมเขามามันก็มืดนะ
ใกล้แต่บ่หน้า
โอ้ผุนน่ะน้องในเขาเฮาพุ่นน่ะเขาขาวเดียวกันพุ่นน่ะเทิงสิเมื่อพุ่นอีก หน้าอันยองนุ่นพุ่นน่ะ
จักหน้าบ่มันจัก
แล้วก็เพิ่น เพิ่นคั่วอยู่พี่
ยังยังขี้หาดยังยัง
ยังยังไผให้ซื่อๆดอก แน่แต่ว่าตัวน่ะ
เอาชั้นไหนเอาไม่ลงเข้าเลย
แม่นบ่เงียงไปให้ซื่อ
ไปถ่ายรูปติ
เดี๋ยวมาลงลงเพจอีกว่ะ
บ่ได้ถ่ายรูป
ไทยล่ะ แหงเลย
ไปเห็นว่ามัน
บ่ได้ลงดอก
มันกินเนื้อเอาซะ
ๆว่าได้ลง TikTok
เรื่อง TikTok บ่เป็นหยังดอก
เป็นยัง
มันบ่ บ่เป็นหยัง
เอาไป
โอเคโอเค
พันเข้าไปพันเอาไปเข้าเจ้า
เออ ไอ้
ใช่ ตัวได้ไป
เอาชั้นไหนเนาะ
บ่บ่
เอาชั้นไหนเนาะเห็นเนาะ
ไปได้จะเตอ บ่ได้ป่ะเอาอยู่ไปก่อนหมอ
เออสันนี่ก็ได้นะเดือดเฮา
เออ
อืม
ให้น้องเฮานี่แหละแค่นี้แหละ
ไปแล้วก็เอามาขึ้นเด้อ
เอาคือ
เอาซ้ำมาขึ้นเด้อไปทองเขาเจ้าโลด
ผ่านบ่ตัวนี้
เอาเอาเอา
ก่อน
ไปเลยนะ
ผ่านของมาโอ้ย
เอามา
เอาพี่มาไป
กำลังถ่ายมันว่า
จับอันนี้ได้อยู่
มามาเอาไอ้กุ้งก็ได้
เออนะเฮ้ย
กินข้าวให้ด้วย เองเองเอง
เอา
โอ้
ขึ้นขึ้น
มันนั่นเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นเอง
ได้เลยเข้าป่าจะเป็น
ยังดอก
มันจะบ่ให้แตก
มันถ่ายลง TikTok เลยเหี้ย ดูเก็บนี่
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ค่อยค่อยค่อยถ่ายลง YouTube
เออ
ไปเบิ่งจากของเด้ออยู่ใน YouTube
มันน่ะ
<laughs>
แล้วแต่เขา YouTube นี่
เอาเอาเก็บกันแค่นั้นดิ
โอ้
อย่ามันอ่ะ
ค่อยๆแตกเอออย่าให้มันแตกเด็ดขาด
ว่าแต่บ่ให้มันแตกมันขำเราสิหมอบให้เฮาได้เห
หัวก็แตกจะเฮ็ดเรื่องไรใส่
อืม อืม
ต้มใส่ก้อยใส่
ต้องเฮ็ดให้เฮาได้
ต้มใส่หยังแล้วไปจักเดี๋ยวสิกิน
มีแต่ใส่เฮาเฮ็ดเบิด
เสียเดือดโลดแหละ
กับผงที่เลือดโลด
โอเค อ๋อแล้วแก
อืม เอาแต่ชั้นใน
เอาแต่มันแตก
จับไหม
เข้าใจแล้วยังเอ้ย
แม่เสียจับเป็นบ่เสีย
บ่จับบ่เป็นแกแกอันบอกให้เพิ่นอีกละ
เฮ้ย
เออได้ครับ
โอ้ย
ไม่ไปจับไปจับแม่
อยู่ออกบ่ได้
มันบ่มีสำนักไปเบิดอ่ะ
จับใจขี้แตกเลยเด้อ
มันล่มเขาแต่
โอ
เออ
ข้าวเฮานั่นพุ่นนะ
้ย
แต่พวกเงี้ยมันแตกพุ่น
แต่พวกเหงื่อมันแตกมันล่ม
มันลงเขาทางนั้น
ล้มเขาแล้วแต่พวกเหี่ยวพุ่น
อืม ผมมันจะฟาดึงดิจะฟาดึง
อย่าเฮ็ด
ออกบ่โดดออกบ่โดดอย่าเฮ็ดมันจะมันสิขี้สะใช่
เอาตะบานมาก่อนนะเว้ย
เอาดิ
มันสิเย็นบ่เวียงเวียงเอาไป
เอาดิ
บ่เวียง
ฮะ
เอาไปแล้วมันออกมาเบิ่งให้
ก่อนก่อนใช่เด้อ มันอยู่ไหนเลย
โอ้ยมันสิเย็นนะ ดึงมาก่อนไปแล้วมันนะยำจะค่ำหนึ่ง
มันยังหอน
ถ้าถ้าอาจารย์ว่าท่าน
ดวกมือ
เอาไปแล้วมันไปแล้วมันช่วยใช้โค้งนี่โลด
ได้ ได้แล้วว่าแจว
อืมอืม
ยัง
ว้
หาพอพี่
เออ
าว
อันนี้ใจเย็นๆห่อนายเว้ย
โอ
เอ้อ
ยเสร็จบาด
เร็วเร็วเอาถ้วยมาถ้วยมา
เถอะมาเถอะมา
เอาบ่วง
ไปปาดพ่วงบี้บาดเนี่ยแตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่วง
โอ้ตายตาย
<laughs>
บ่แม่นเด้อ
โอ้ยเฮ็ดไว้เฮ็ดดิอย่าฟาต้องดิ
เอาตัวแม่ตัวแม่เนี่ย
เอาถ้วยบ่
อีห่าเวียงนะโอ
อันนี้สวย
โอ้ยของป้าปายว่าดึงบ่ดึง
้ ย ไปปาดพ่วงบี้ขาดเบิด
บ่ให้ดึงโอ้ย
โอ
บ่เวียงเฮ็ดนี่นะเฮ็ดหมา
้ ย
เอาอยู่บ่บ่วงบ่เอาบ่วงอยู่บ่
บาด
ไปยังทำนี่
ปาดมาเลยเบิดพ่วงเลยเวียง
จะหัวใจ
อ่าที่
เดี๋ยวห้องบอกอยู่
โอ้ยห่ามึงเอ้ย
ไปก็เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เลยคนพี่
ปาดพ่วงบี้
เพิ่นเอาวีบ่ทันมึงค่ะ อืม
นี่บ่ได้อันนี้กระตัดกระตัด ก็ได้เอ่อขั้น
นี่หัวหมูเนาะพ่อพี่น้อง เออนะให้ผู้ชายเฮ็ดคือสิคืออยู่ค่ะ
เออแม่น
เออพูน
ว่าไป อะไรกับผู้ชายอะไรกับหายผู้ชายเฮ็ด
<laughs> เอา
จ้าเราเฮ็ดแล้วไว้นี่
เซาะเออ
แม่นเอามาเฮ็ดนี่มันเฮาก็พอได้เข้าทง
บ่นี้ เราเฮ็ดอยู่แล้วมันเอาออก
มีหญิงก็เป็นผู้จับสิทงใครนะ
เออจัดเนี่ยแล้วก็เนี่ยมันกินอยากก็ทงมัน
อืม
อาสกีทงนี่ ผู้ได้ลงเบิง
เออ
ลงเบิงหนองไผ่เชื่องามกว่าเก่า
อืม
อาบน้ำมา แต่งเพเนาะ
เออเชื่องามกว่าเก่าคือใบโต
เมียผู้ใดดอกหัด
เมียเมียถมั่งนี่แหละเมียถมั่ง
เมียผู้ใดดอก ผู้ใดสมัครสมิว่าซั่น
เออ
หมูสองตัวเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกำลังคั่วอีกตัวหนึ่ง
นี่นี่ตะกิดนี่ นี่ตะปาน
เออเหมือนกันอยู่
จักอยู่บ่อนใด
เออนี่อ้ายกับน้องนี่
หมอน
ไอ้เป็นงานต่อไปแล้ว
เออ เออ
เอาเอาเมื่อ
เบิ่งเสียเมื่ออันนี้
เนี่ยเพชรก็ดีเออเอาเมื่อตอนใหญ่นี่ก็ได้
บ่
บ่อยโป้งเลยเด้อ
<laughs> บ่อยฟง บ่อยฟง
มอยปุงเออ
ซอยใช้ถุงยางเลยติ
เออ
ถุงยางจะเอาออกมาแล้วบ่
เอาตัวนี้
เอาออกมาแล้วเด้ มวยปุงโอ้
บ่อยฟง
ปีกินเนาะปีกินเนาะ กินตอนแรกนะ กินกินตอนแรก เออคือแม่ซอยเอือบนะ
บ่อยฟงก็แกล้งถิ่ม
ซอยตั้งหุ่งนั่งมาหากันเลย
มวยปุงเด้อเฮ้ย
แดงแล้วคุณ
เพราะว่าแขกมื้ออื่นนี่สิได้เนาะ
เน่าเลยบ่ เน่าก่อนมั้ย
นั่งเอาก่อนก็ได้
ให้หนัง
มันมีน้ำมันอะไรเลยเนาะ
นี่นะอยู่แค่
เออหมูนี่มันมีน้ำมันบ่ได้ ซื้อไปบ้านบ่ได้มูล
อยู่ที่
ก็สิ
อยู่เนาะคนนะอยู่ ครับคนนะ
ถ้าขายรถจะไปทางไหน
โลสี่สิบบ่นี่
ถ้าขายจะลงทางรถเนาะ
เออจะต้องอะไรนี่ไหนถึงกว่าที่ก็สี่เซนมาเอาขายต้อง
ปลาโตที่บ่ที่แซน
อ่า
นี่
บ่ได้ดื้อออกโลดจะบ่เคยนี่นี่
อ้าวพี่น้องเอ้ย
นี่ที่บ่สี่สี่แซน
มื้ออื่นเพราะว่าจังดื้อบ่
นั่งบ่
บ่ดื้อโลดบ่
ลือใบที่เขาอยากถอดก็ถอดเออ
อันนี้นี่นี่
เฮ้อ
เออ
ลือก็ถอด
ข่อยว่า
กินตำหุงลือน้ำมันออก
น้ำมันมันออกกับนางเอาออก
เฮาสิเตรียมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคนก็บ่ได้อยู่พุ
สีมีน้ำมันในตะกี้ยังเสบ
มีแต่เอื้อยน้องเฮาเอง
อืม
ช่วยกันมื้ออื่นแขกเพิ่น
มักบ่ผมมักตัว
ต้อนรับแขกมื้ออื่นแขกก็สิมา
มักตัวมีน้ำมัน
มันก็บ่อันบ่อยากมันเลย
ตัวนี้วะตัวนี้เนาะ
เออเออที่มีน้ำมันในบ่มีน้ำมันมูล
เอาไม่เอาน้ำมัน ปิ้งเบิดนี่บ่
เออปีคือเลยเนาะเอามือได้เสียขึ้นเขากิน
ปิ้งเลยนะ
ไปนับหาเทียงเสียนี่
เนื้อเคียงหันก็แม่นนะหั่นเด้ เออเอาตัวนั้นบ่
เพียงเฮา
เดี๋ยวเขาเอากินเนาะ อีกอีกอีก ก็จะหน้าเมื่อออกแล้วว่าที่บ่อาบ
อาไปแล้วขอ
อืม
แม่คือบอกแล้วมันคือหวานจะเด้อ
อีหยัง
มันหอดนี่ติ
อืม
ไม่ได้นะมันพูดเนาะ นะผมไม่พูดเนาะ
มีแต่เอื้อยน้องเฮาเอง บ่มีไผดอกพ่อพี่น้องเอ้ย มีแต่บ๊อบบี้มีแต่เอื้อยน้องตัวเองอยู่